สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียง วันนี้จะมาอัปเดตลิ้นจี่ครับนอพอหนึ่ง พร้อมสิใส่ปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง หน่วยเขาใหญ่เต็มที่แล้วครับนี่ครับ หน่วยทำนี่ทำนิ้วโป้มือเขาแล้ว เริ่มมี มีเนื้อมีหนังเริ่มมีสีเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้องพร้อมที่จะใส่ปุ๋ยแล้วครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เขาพร้อมที่ใส่ปุ๋ย บัดนี้ใส่ปุ๋ยทางดินครับ เบิ่งวิทยาพัฒนาเอิ้น อันพยากรณ์อากาศว่าวันที่เจ็ดฝนจะตกก็เลยว่าจะมาเตรียมเตรียมนี่ครับเตรียมกวดใบครับ เตรียมกวดใบใส่ปุ๋ยพี่น้อง พอลิ้นจี่เขาพร้อมจะใส่ปุ๋ยสางเนื้อแล้วครับ ปุ๋ยเกล็ดกระสีดคือเก่าพี่น้องปุ๋ยเกล็ดสีดทุกสิบวัน บวกก็ยาฆ่าแมลงครับพี่น้องนี่ครับ เมื่อเขาต้องการ ธาตุโพแทสเซียมเอ้ย ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับคือเขาจะสร้างเนื้อแล้วครับนี่ครับเขาสร้างเม็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สร้างเม็ดแล้วครับนี่สร้างเม็ดขยายเนื้อเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหน่วยเขาเริ่มกลมแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหน่วยกำลังงามกำลังกลม เพราะว่าเขาต้องเริ่ม นี่ครับ ใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยทั้งดินครับ ตัวท้ายสูงพี่น้องสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดแต่ว่าผมจะผสมสูตรเอาคือสิบหกแปดแปดบวกกับศูนย์ศูนย์หกสิบครับผสมกันสอบต่อสอบเลย นี่ครับบ่ใส่หลายใส่สองสอบเพราะว่าลิ้นจี่นี่เขาจะ ไปนี่ครับสิ้นเดือนสิ้นเดือนมีนาก็เริ่มเก็บขายแล้วครับรุ่นนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นแรกครับนี่รุ่นแรก นี่ นี่ครับขนาดกำลังกำลังหน่วยงามพี่น้อง อัน ปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดนี่ กับยาฆ่าแมลงยาขาดพี่น้องนี่ครับปุ๋ยเกล็ดครับ สิบห้าสิบสามห้าพี่น้องเพราะว่าเขาจะสร้างเนื้อ ไอ้สิบห้าแรกสร้างผิวครับผิวเขานี่ครับนี่ นี่ครับพี่น้องบ่ได้โฆษณาเลยพี่น้องนี่ครับ จะให้รู้ว่าซีลิกี้ใส่ตัวนี้ได้พี่น้องเด้อ ก็จะเริ่มกันต่อไปก็คือ แคลเซียมโบรอน แล้วก็ยากาล่าได้น้อยยากาล่ากับคาเบนดาซิมบางทีก็ได้ครับ ยาฆ่าแมลงก็ คาร์โบซัลแฟนฉีดเข้าไปครับ กันพอนอนลิ้นจี้นี่คอเสียของเขาขึ้นนอน นอนเขาจะเจาะไข่ใส่ขวนี่ครับนี่ครับ คอเสียครับ ลิ้นจี้ไผ่สารนี่นี่ครับไข่ใส่ขว หน่วยเขาจะล่วงก้อนกำหนดครับพี่น้อง หันห้องประสิทธิ์ไว้กับมันกันความเสี่ยงครับ นี่ครับสมมันมันล่วงนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ล่วง หันเฮาหันเฮาฉีดยาสม่ำเสมอ ให้น้ำสม่ำเสมอ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอกับว่าเป็นหยังครับนี่ครับ หน่วยกำลังกลมเลยพี่น้องเริ่มสางเนื้อแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับ อันนี้รุ่นแรกครับ รุ่นสองสีดกก็นี่ครับเพราะรุ่นสองนี่ นี่ครับรุ่นนี้ก็ถือว่าดกอยู่พี่น้อง อีกไปอีกสี่สิบห้าวันก็คือว่าอีกสี่สิบห้าวันก็ เริ่มเก็บแล้วครับนี่ อีกสี่สิบห้าวันเจอกันครับนี่ครับ เก็บขายแล้วครับลิ้นจี่นพหนึ่ง นี่พี่น้อง ดกดีครับ ดกใช้ได้ครับ ครับดกครับดกดกดก ตามมาครับ อันนี้คนสวนคนสวนขนฟืนเนี่ยแก้วเมียวะ <laughs> หลานครับให้มาขนฟืน อีกตามครับนี่ครับ รุ่นแรกครับรุ่นแรก รุ่นแรกก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องได้คือว่าได้หลายตันอยู่ดอก นี่ครับกำลังดกครับ นี่ครับ นี่ครับหน่วยเขาสิงาม หน่วยกลมเลยพี่น้องเลยหัน ลิ้นจี่หน่วยกลมนี่ใส่ปุ๋ยได้ครับ ใส่ปุ๋ยได้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสร้างเนื้อครับกด หน่วยใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยว อีกนับไปอีกสิบห้าอีกสิบมื้อสิมารีวิวให้เบิ่งว่า หลังใส่ปุ๋ยแล้วสิเป็นไดใส่ปุ๋ยวันที่หกสิบเจ็ดครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่วยเขาสิใหญ่พี่น้องคน อันนี้ อันนี้รุ่น อันนี้รุ่นสามครับรุ่นสามพี่น้องนี่รุ่นสาม รุ่นรุ่นสองครับ นี่ครับรุ่นสองรุ่นสองเขาสิดกพี่น้องเอ้ย หน่วยเขาสิดก ครับเบิ่งหน่วยครับเพื่อล่ะ ดกครับพี่น้องรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ดกดกแห้ง เพื่อล่ะพี่น้องดกดก อันรุ่นสองครับรุ่นสองหน่วยดก พอแมลงสิมารบกวน พวกผีเสื้อกลางคืนสิไปไข่ใส่รุ่นแรกเบิ่งก่อน รุ่นนี้สิบ่ค่อยไข่ใส่พี่น้องมันจะเป็นผู้ละครับ รุ่นสองดกแห้ง อันเป็นคือจังรุ่นแรกเป็นคือจังรุ่นสองนี่รวยเลยพี่น้อง พูดครับ ดกครับดก เอาตามนั้นพี่น้องเนาะอย่าลืม ฉีดยาสม่ำเสมอ ยากันกันล่ายาฆ่าแมลง ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอ ปุ๋ยก็บอกแล้วนะพี่น้องเนาะพูดนะครับถางปลามันนี่ปลามันนี่พี่น้อง แล้วบัดนี้ของผมเป็นปลาลิ้นจี่นี่ครับ เนี่ยลิ้นจี่กำลังลูกโตอันนี้รุ่นสองพี่น้อง พูดนะครับ พูดนะครับ น้อยดกแห้ง ขนาดเป็นปลาลำไยครับลำไยกำลังจับหน่วยครับ อันนี้เป็นปลาลำไยช่วงกลางๆนี่กลางๆนี่เป็นปลาอินทผลัมพี่น้องกำลังขนขี้งัวมาใส่เราได้พี่น้อง อินทผลัมพันธุ์บาฮีครับสลับกับลำไยน้อยพี่น้อง ดูครับกำลัง ดกครับกำลังดกครับลิ้นจี่ดกพี่น้อง เอาตามมาครับตามมาพาไปเบิ้ง อันนี้ใส่ขี้งัวครับใส่อินทผลัมมาขี้งัวเลยพี่น้องนี่ นี่ครับอันนี้ปลาอินทผลัมครับ ขนาดเป็นปลาแบบลำไยลำไยสองร้อยพี่น้อง ลบไปทัดไปอีกเป็นปลาทุเรียนหกสิบต้นครับ นี่ครับมาชมครับมาชมครับ อันนี้รุ่นสองพี่น้องลิ้นจี่รุ่นสอง ครับพามาเบิงรีวิวให้เบิงว่าเขาพัฒนาการยังไงครับ อันนี้ครับรุ่นสองอันนี้รุ่นหนึ่ง นี่ครับรุ่นหนึ่ง ตัวหนึ่งกำลังงาม เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ อย่าอย่าลืมหดน้ำให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนสม่ำเสมอ จากความรู้เล็กๆน้อยๆจากเกษตรหมูพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เกษตรหมูพอเพียงครับผม